วันนี้จะนำเสนอในช่วงแรกเนี่ยนะครับ ในตอนวันนี้ก็คือ อะไรทำให้เกิดการแพร่กระจายของเชื้อโรคนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปในร่างกายแล้วไปทำอะไรบ้างนะครับ ต้องบอกว่าข้อมูลทั้งหมดนี้จากการศึกษานะครับ วันนี้เราได้ยินคำว่า Covid สิบเก้า หรือ Covid สิบเก้า นะครับ ส่วนใหญ่เราได้ใช้ทับศัพท์กัน Covid สิบเก้า เนี่ยเป็นชื่อของโรคนะครับ ก็คือ Coronavirus Disease นะครับ ที่ค้นพบในปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็คือเมื่อปีที่แล้ว แต่เชื้อจริงๆ อันนี้เป็นชื่อโรคนะครับ โรคที่เกิดขึ้นชื่อว่า Covid สิบเก้า นะครับ ส่วนเชื้อจริงๆ ชื่อว่านะครับ เชื้อจริงๆ เชื้อของไวรัสชื่อว่า SARS หรือ SARS แล้วก็ขีด โค วี นะครับ แล้วก็เลขสอง นี่คือเชื้อ เชื้อเชื้อไวรัสนะครับ ชื่อนี้แต่เชื่อชื่อโรคนะครับ ลองนึกทบทวนนะครับ ชื่อเชื้อโรคชนิดหนึ่งเป็นไวรัสเหมือนกันชื่อว่า เอช ไอ วี เอช ไอ วี นะครับ นั่นคือไวรัสนะครับทำให้เกิดโรคชนิดหนึ่งชื่อว่าโรคเอดส์นะครับ เพราะฉะนั้นระหว่างชื่อ ของไวรัสกับชื่อของโรคส่วนใหญ่เราจะพบว่ามันแตกต่างกันนะครับ วันนี้เชื้อของเอ่อเชื้อของโคโรนาไวรัสเนี่ยนะครับ มักจะเกิดจากอันนี้เขาบอกว่าเกิดจากค้างคาว แล้วก็มีการกลายพันธุ์ไปที่สัตว์อีกชนิดหนึ่งก็อาจจะเป็นตัวกลางเนี่ยครับ แล้วก็มาถึงมนุษย์ส่วนใหญ่ที่ค้นพบจะเป็นแบบนี้ ลองมาดูว่าโคโรนาไวรัสเนี่ยเกิดขึ้นในโลกนี้มานานแล้วนะครับ ไม่ได้เกิดขึ้นในปีที่แล้ว แล้วก็มีโรคที่เกิดขึ้นจากเชื้อโคโรนาไวรัสเนี่ยก็คือเชื้อโรคอ่าโรคที่เกิดขึ้นก็คือ ซาร์ส ในปี สองพันสอง เนี่ยนะครับ โดยเกิดจาก ค้างคาวเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ติดต่อไปหรือกลายพันธุ์ไปที่ตัวชะมดและนำมาสู่คน แล้วก็ในปี สองพันสิบสอง โรคเกิดขึ้นชื่อว่า เมอร์ส นะครับ ก็คือมาจากโคโรนาไวรัสอีกเหมือนกัน จากค้างคาวแล้วก็ต่อไปที่อูฐนะครับ โรคนี้เกิดขึ้นที่ตะวันออกกลาง ตัวตัว เอ็ม ตัวแรกก็คือ Middle East นะครับ แล้วก็เชื้อ โคโรนาไวรัสตัวที่พบเมื่อปีที่แล้วทำให้เกิดโรค Covid สิบเก้า ก็เชื่อกันว่าอันนี้เกิดจากเชื้อไวรัสแล้วก็ตามมาด้วยที่ตัวนิ่มซึ่งมีสภาพเป็นเกล็ดนะครับ อันนี้ข้อมูลที่ผมได้รับเนี่ยเป็นข้อมูลที่อัปเดต ถึงวันที่ สิบห้า มีนาที่ผ่านมานี้นะครับ ก็อันนี้นำมาเสนอเพื่อนๆนะครับ ลองมาดูว่าทั้ง สามโรคนี้สิ่งที่เรากลัวที่สุดในตอนนี้ก็คือเชื้อโคโรนาไวรัสที่เป็นทำให้เกิดโรค Covid สิบเก้า หรือ สิบเก้า เนี่ยนะครับเขาบอกว่าถ้าเรามาดูจริงๆแล้วเนี่ยจำนวนเคสทั้งหมดแล้วอัตราการตายเกิดขึ้นนะครับเรามาดูว่าซาร์ที่เกิดขึ้นในปี สองพันสอง ตัวแรกก็คือตาย แปดร้อย นะครับมีเคสที่ป่วยเนี่ย แปดพัน ถ้าเราคูณด้วย หนึ่งร้อย เพื่อคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นโรคซาร์เกิดอันตรายทำให้เกิดการตายเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนโรคเมอร์สนะครับเกิดขึ้นมีเคสที่เกิดขึ้น สองพันห้าร้อย แล้วเกิดการตาย แปดร้อยห้าสิบ คูณกันออกมาแล้วได้ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วน Covid สิบเก้า โรคนี้เกิดขึ้นมีเคสที่ติดณวันที่ สิบห้า มีนาคม หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อยสิบเจ็ด และเสียชีวิต ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า คูณด้วย หนึ่งร้อย เท่ากับ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยน้อยกว่าทั้ง เมอร์ส และ ซาร์ นะครับ แต่ว่าทำไมเราถึงกลัวขนาดนั้น เรามาดู ภาพถัดไปนะครับ ก็บอกว่าภาพนี้ จะทำให้เราเห็นว่าเขาบอกว่ามีค่าที่น่าสนใจคือค่า อาร์ ศูนย์ เนี่ยนะครับ ก็บอกว่าก็คืออัตราการติดเชื้อไปยังบุคคลอื่นถ้าครับโรค Covid สิบเก้า เขาบอกว่าอยู่ที่ สองถึงสาม เราสมมุติว่าเป็น สาม แล้วกันนะครับว่า หนึ่ง คนเหมือนสปอนเซอร์ สาม คนนะครับ จะพบว่าชั้นต่อไปมี สาม คน ชั้นต่อไปจะมี เก้า คนนะครับ ชั้นต่อไปจะมี ยี่สิบเจ็ด คนนะครับ ซึ่งรวดเร็วมากเมื่อเทียบกับโรคไข้หวัดใหญ่ทั่วไป ซึ่งจะมีค่าของการติดเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสาม ตีซะหนึ่งนะครับ ซึ่งโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็จะทำให้ หนึ่ง คนติดไปยัง หนึ่ง คน แล้วก็ไปอีก หนึ่ง คน แล้วไปอีก หนึ่ง คนประมาณนี้นะครับ อันนี้ตัวอันนี้ภาพนี้จากเลคเชอร์นะครับ ในสถาบันแห่งหนึ่งที่ผมเอามาแต่จริงๆแล้วมันน่าจะเป็น ต่อมากกว่านี้นะครับ แต่นี้ให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยยิ่งมีค่า อาร์ ศูนย์ มากเท่าไหร่ หรือมากกว่า หนึ่ง เท่าไหร่ จะทำให้ตัวเลขเกิดขึ้นเร็วมากนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรานึกถึง หนึ่งต่อห้า นะครับ อย่างที่เราเห็นว่ามันเติบโตไปได้หลายๆล้านคนเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือตัวเลขที่น่ากลัว และค่าอีกค่าหนึ่งที่น่าสนใจในเรื่องของโรคนี้ก็คือเรื่องของค่า S ค่า เอส ไอ นะครับ Series Interval แปลว่านะครับในภาพลองดูนะครับทำความเข้าใจนิดนึง อันนี้ผมก็คิดว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจเขาบอกว่า ถ้า เอ็กซ์ หนึ่ง คือคนป่วยหนึ่งคนนะครับเริ่มต้นที่ศูนย์เนี่ยนะครับเริ่มที่จะแสดงอาการที่ศูนย์แล้วอาการนี้สงบลงใน สิบสี่ วันนั่นหมายความว่าที่เราต้องการรู้ว่าคนนี้ติดเชื้อหรือไม่นะครับให้กักตัวหรือเก็บตัวไว้ สิบสี่ วันถ้าช่วงนี้เราไม่เป็นไรนะครับแสดงว่าเราไม่มีเชื้อสมมุติในช่วง ศูนย์ถึงสิบสี่ วันนะครับเริ่มแสดงอาการเนี่ย จนกระทั่งอาการสงบลงเนี่ยแล้วมี เอ็กซ์ สอง ก็คือคนป่วยคนที่สองมา สัมผัสหรือได้รับเชื้อจากคนแรกในวันในวันที่นะครับในวันที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะนะครับแต่แสดงอาการอีก สิบสี่ วันเหมือนกันเขาบอกว่าหลังจากการได้รับเชื้อแล้วเนี่ยตัว เอส ไอ นะครับก็คือการเริ่มเห็นการออกฤทธิ์หรือการแสดงผลของอาการเนี่ยเราเรียกว่าค่า เอส ไอ อยู่ที่ ห้าถึงเจ็ดจุดห้า แปลว่าถ้าเกิดมีคนหนึ่งป่วยนะครับป่วยจริงๆมีเชื้อนะครับระหว่าง ศูนย์ถึงสิบสี่ วันเนี่ยนะถ้าเราเข้าไปสัมผัสและได้รับเชื้อเราจะแสดงอาการอยู่ที่ระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ เจ็ดจุดห้า เพราะฉะนั้นเมื่อรวมเมื่อรวมกับอัตราของการกระจายแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าบางคนเนี่ยยังไม่ทราบนะครับว่าตัวเองติดเชื้อต้องหลังจาก ห้า วันผ่านไปแล้วก็ทำให้อาจจะช่วงนี้เนี่ยนะครับเรายังไม่คือการ การกระจายของเชื้อเนี่ยไม่ยังไม่รุนแรงแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างตัวเลขของนะครับตัวเลขของไข้หวัดใหญ่เห็นไหมครับ ไข้หวัดใหญ่เนี่ยตัวเลข อาร์ ศูนย์ ก็คือการติดติดต่อกับคนอื่นอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม แต่อัตราการติดเร็วมาก สองจุดห้า ก็คือภายใน สอง วันครึ่งเนี่ยนะครับเราจะรู้สึกว่าเราป่วยแล้วนะครับซึ่งเห็นผลเร็วเพราะฉะนั้นการป่วยของเชื้อไข้หวัดใหญ่ถึงแม้ว่าตัวเลขจะ ติดไม่ค่อยเยอะแต่ว่าระยะเวลาเนี่ยค่อนข้างเร็วนะครับเพราะฉะนั้นสองอย่างนี้ก็เลยทำให้เชื้อของโควิดเนี่ยอาจจะ ค่อนข้างน่ากลัวนิดนึงนะครับเรามาดูว่าการติดเชื้อนะครับผมมีสไลด์ภาพนี้ให้ดูนะครับก็บอกว่าเป็นเชื้อไวรัสที่มีลักษณะเป็นหนามนะครับแล้วก็เชื้อนี้หลังจากที่คนป่วยเนี่ยมีมีอาจจะไอหรือจามออกมาเป็นลักษณะของอ่าเป็นเป็น สารคัดหลั่งออกมาเนี่ยนะครับเมื่อตกถึงพื้นนะครับเมื่อตกถึงพื้นจะอยู่ที่พื้นได้ถึง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
และระยะไกลสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ สามถึงหก ฟุตนะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือเหตุผลที่เราต้องทิ้งระยะห่างจากคนที่อยู่ติดกับเราเนี่ยประมาณสักสองเมตรนะครับเพื่อให้ เชื้อเนี่ยไม่กระจายถึงเราแล้วก็เขาบอกว่ามันสามารถที่จะ airborne หรืออยู่ในอากาศได้นานถึงสามชั่วโมงนะครับนี่คือ maximum เพราะฉะนั้นเชื้อนี้จะเข้าสู่ร่างกายนะครับตามในภาพเนี่ย เข้าไปสู่หลอดลมของเรานะครับเพราะฉะนั้นการที่มีคนบอกว่าให้กลั้วคอด้วยน้ำเกลือก็คือคนละเส้นทางกันนะครับน้ำเกลืออันนี้ก็คือเข้าไปทางปากแต่อันนี้เข้าไปทางหลอดลมนะครับเมื่อเข้าไปที่ปอดสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ เรามาดูต่อนะครับเมื่อเข้าไปถึงปอดแล้ว นะครับเรามีถุงลมนะครับถุงลมเหล่านี้นะครับเมื่อเชื้อโรคเข้าไปถึงเนี่ยเชื้อโรคจะเข้าไปยังเซลล์ของเรานะครับซึ่งเป็นเซลล์ในถุงลมเดี๋ยวเรามาดูว่าภาพที่เกิดขึ้นซึ่งผมถือว่าเป็นอัจฉริยะนะครับเป็นความฉลาดของเชื้อโรคนี้เลยทีเดียวนะครับหลังจากที่ศึกษาแล้วเชื้อโคโรนาไวรัสจะมีนะครับส่วนประกอบของมันเนี่ยเป็นลักษณะเป็นหนามๆเนี่ยนะครับหนามเหล่านี้จะเอาไว้เชื่อมต่อกับ receptor ที่อยู่ผนังเซลล์ของเรานะครับผนังเซลล์ที่เคยพูดถึงว่าผนังเซลล์ของเรามี receptor ที่จะยอมให้สารบางอย่างเข้าไปได้นะครับเพราะฉะนั้น receptor เนี้ยจะเข้าไปเจาะหรือไปเชื่อมต่อกับ receptor ชื่อว่า เอ ซี อี สอง นะครับหรือ เอส สอง เนี่ยนะครับ เอส ทู นะครับเข้าไปแล้วนะครับลองมาดูนิดนึงนะเขาทำอะไรกับเซลล์ของเราทันทีที่ spike หรือตัวหนามของโคโรนาเนี่ยเข้าไปเชื่อมต่อนะครับทำให้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ตัวเชื้อเนี่ยจะถูกกลืนเข้าไปในเซลล์หรือว่าทำให้เขาเนี่ยเข้าไปในเซลล์หลังจากเหมือนเหมือนเขามีกุญแจลับนะครับสามารถเปิดประตูเข้าเซลล์ได้ที่ เอ ซี อี สอง เนี่ยนะครับหลังจากเข้าไปแล้วเขาจะส่ง อาร์ เอ็น เอ นะครับจะเห็นว่าในเซลล์ของไวรัสเนี่ยมีเป็น อาร์ เอ็น เอ เป็นเส้นเดี่ยวๆเนี่ยนะครับจะเข้าไปปล่อยเข้าไปในเซลล์นะครับแล้วไปทำอะไรนะครับในเซลล์ของของเราจะมีไรโบโซมนะครับซึ่งเป็นตัวอ่านต้องบอกว่าเป็นตัวอ่านค่า อาร์ เอ็น เอ นะครับจะเห็นว่า single strand อาร์ เอ็น เอ เนี่ยจะเข้าไปอ่านในไรโบโซมของเราและแปลผลแปลผลออกมาเป็นอะไรแปลว่า R R ไรโบโซมของเซลล์ของเราเนี่ยจะอ่านค่า อาร์ เอ็น เอ ของเชื้อโรคแล้วสร้างโปรตีนออกมานะครับเห็นไหมครับมีสีเป็นสีฟ้าสีม่วงสีดำสีชมพูเนี่ยนะครับก็คือการอ่านค่า อาร์ เอ็น เอ ของเชื้อโรคและสร้างโปรตีนออกมาจากการสร้างโปรตีนออกมานะครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเชื้อโรคที่มันฉลาดมากๆนะครับบอกว่ามันจะใช้เอนไซม์ชนิดหนึ่งที่อยู่ในเซลล์ของเรานะครับเป็นตัวสร้างจำนวนหรือเป็นตัวเพิ่มจำนวน อาร์ เอ็น เอ นะครับในรูปเหมือนกับตัวเพนกวินเนี่ยนะครับเป็นเอนไซม์ชนิดหนึ่งนะครับเป็น อาร์ เอ็น เอ dependent นะครับแล้วก็เป็น อาร์ เอ็น เอ polymerase เนี่ยนะครับจะสร้าง อาร์ เอ็น เอ ที่เป็น อาร์ เอ็น เอ ของเชื้อโรคอีกหลายๆเส้นด้วยกันนะครับ หลายๆเส้น นี่คืออันที่หนึ่งนะครับ ที่มันทำให้เซลล์ของเราเข้าใจผิดนะครับ ไปสร้าง อาร์ เอ็น เอ ให้กับเชื้อโรค สิ่งต่อมาที่มันทำได้อีกก็คือมันจะอาศัย เอนไซม์อีกตัวหนึ่งที่อยู่ในเซลล์ของเราก็คือเอนไซม์ตัวนี้ชื่อว่า proteinase นะครับ proteinases เนี่ยครับ ที่อยู่ข้างล่างเป็นลูกศรสีฟ้าๆเป็นตัวแตกโปรตีน เป็นตัวแตกโปรตีนที่มีสี สีฟ้า สีม่วง สีดำ สีชมพูเนี่ยนะครับ แตกออกมาให้เป็นส่วนต่างๆนะครับ ให้เป็นส่วนต่างๆ เห็นไหมครับ จะมีกลมๆนะครับ จะมีเป็นเป็นหนามๆนะครับ แตกออกมาแล้วเพื่อนๆลองดูนะครับ กับโปรเอนไซม์ที่เป็น อาร์ เอ็น เอ dependent ตัวที่อยู่ข้างบนที่เป็นเหมือนนกเพนกวินนะครับสองอย่างนี้เพื่อนๆนึกถึงถ้าเกิดสิ่งนี้ขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นครับอ่าลองจินตนาการต่อนะครับ นั่นหมายความว่าเมื่อเรานำผลลัพธ์ของ อาร์ เอ็น เอ ที่สร้างขึ้นในเซลล์ของเรา รวมกับส่วนประกอบต่างๆนะครับ เหมือนของเด็กเล่นเลยนะครับ นำมาประกอบกันแล้วกลายเป็น ไวรัสโคโรนาอีกหลายๆเซลล์ด้วยกันนะครับ เกิดขึ้นจากการสร้างโดยอาศัยไรโบโซมในเซลล์ของเราทำให้เกิดไวรัสที่เพิ่มจำนวนขึ้นได้นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราดูแล้วสิ่งที่เรากำลังจะต้องเผชิญก็คือว่าถ้าวันนี้เราได้รับเชื้อแม้แต่หนึ่งเซลล์ของโคโรนาไวรัส เซลล์ของเราจะมีการสร้างโคโรนาไวรัสเพิ่มขึ้นนะครับ เรียกว่าเขาเป็นจารกรรมแล้วเป็นโจรกรรมนะครับที่ดีมากๆ ถือว่าเป็นวายร้ายที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นแหล่งเพาะเชื้อจริงๆแล้วต้องบอกว่าแม้ว่าโคโรนาไวรัสเนี่ยอาจจะมีอัตราการตายที่เราดูแล้วเนี่ยเพียง สามจุดเศษๆเนี่ยนะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่ถ้าหากเราเป็นตัวการในการที่เพิ่มจำนวนไวรัสขึ้นให้เขานะครับก็คือเราเป็นแหล่งเพาะเชื้อให้เขาดีๆนี่เองเราจะไม่สามารถหยุดยั้งโรคเหล่านี้ได้นะครับวันนี้ก็จะขออนุญาตเพื่อนๆนะครับนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นเท่านี้ก่อนตอนต่อไปนะครับว่าร่างกายของเราจริงๆแล้วเนี่ยจะกำจัด เชื้อไวรัสโคโรนาเหล่านี้ได้อย่างไรแล้วก็เรามีความพร้อมที่จะกำจัดเชื้อโคโรนาเหล่านี้แบบไหนได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามตอนต่อไปนะครับใน ไลน์ Conference ของเราสำหรับตอนนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ